ค่ะสองเมนูของเรานะคะ อันนี้เป็นทอดกระเทียมพริกไทย ส่วนอันนี้เป็นชุบแป้งทอดธรรมดาค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ เป็นเมนูคีโตง่ายๆค่ะ เมนูวันนี้ค่ะ ท้องปลาแซลมอนทอดกระเทียมพริกไทย เราได้ท้องปลาแซลมอนมาจากเอสมาร์ทนะคะ ราคาประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท ถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็มีเกลือ เกลือนะคะที่ต้องใช้ กระเทียมที่ทอดแล้วนะคะ ผงกระเทียม พริกไทยดำ แล้วก็เราจะใช้ตัวนี้ค่ะ วิทวีตกลูเตนเป็นแป้งที่ใช้เคลือบปลานะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นปลากันแล้วก็นำไปล้างน้ำกันเลยค่ะ ค่ะ นำท้องปลาแซลมอนนะคะมาหั่น นะคะ ชิ้นพอประมาณค่ะ ประมาณเราจะหั่นชิ้นประมาณเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราขอหั่นไปเรื่อยๆจนหมดก่อนนะคะ ค่ะ ต่อจากนั้นก็นำมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ซับให้แห้งนะคะ เราขอล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ล้างเบาๆนะคะ เพราะว่าเนื้อมันค่อนข้าง ละเอียดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราขอล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็นำไปซับให้แห้งนะคะ ค่ะ อันนี้คือปลาที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หลังจากนั้นก็ ซับให้แห้งค่ะ แล้วก็หมักด้วยวิทวีตกลูเตนนะคะ เป็น เป็นแป้งของคีโตค่ะ ก็หมักไว้เพื่อที่จะนำไปทอดนะคะ เดี๋ยวเราขอซับให้แห้งดีอีกนิดนึงแล้วก็ไปหมักแป้งกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาหมักแป้งกันนะคะ เราใช้ตัวนี้นะคะ เป็นแป้งวิตวีตกลูเตนที่คีโตทานได้ค่ะ ส่วนปริมาณเราจะกะเอานะคะ เราไม่ได้ชั่งตวงวัดนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ปริมาณเราก็จะกะกะเอานะคะ ใส่แป้งก็คล้ายๆกับแป้งทอดกรอบของอาหารปกติอะค่ะ เราก็จะใส่แป้งนะคะ วิตวีตกลูเตนไม่ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ปลาที่เราล้างไว้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ตัววิตวีตกลูเตนนะคะ เคลือบตัวเนื้อปลาก่อนที่จะนำไปทอดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ใส่ลงไปอีกนิดนึง เพราะว่ามันยังน้อยอยู่นะคะ ก็ใส่วิตวีตกลูเตนลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้ตัววิตวีตกลูเตนเนี่ยเคลือบตัวปลาก่อนที่จะนำไปทอดนะคะ ขอใส่อีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราขอคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วค่อยมาดูอีกทีนะคะ ค่ะ เนื้อปลาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งเอาไว้สักพักแล้วเดี๋ยวไปทอดกันค่ะ ค่ะ หลังจากหมักแป้งได้สักพักนึงแล้วนะคะ เราก็มาลงมือทอดกันค่ะ แป้งที่หมักเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับแป้งโกกิทั่วไปนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เอาค่อยๆลงทอดนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแป้งของคีโตนะคะ มันก็จะไม่เหมือนกับแป้งโกกิทั่วๆไปนะคะค่ะ ก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราขอทอดเอาลงให้หมดกันค่ะ อาจจะต้องทอดสองรอบค่ะ เพราะว่ารอบเดียวรู้สึกว่าจะไม่ ไม่พอค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราขอทอดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนที่ใกล้เหลืองแล้วค่ะค่ะ ตอนนี้เราว่าท้องปลาแซลมอนของเราเหลืองได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราขอเอาขึ้นก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เหลืองสวยงามใช้ได้เลยค่ะ ยังกระเด็นไม่เลิกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สีสันเหลืองสวยงามน่าทานมากเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นรอบสองที่เราทอดนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดให้ดูแค่สองรอบพอค่ะ เพราะว่ายังมีเหลือเยอะค่ะ เดี๋ยวรอให้อันนี้สุกก่อนนะคะ แล้วค่อยไป ผัด กระเทียมพริกไทยกันค่ะ ค่ะ ระหว่างรอให้ปลารอบสองสุกนะคะ เราก็มาเตรียมจัดจานกันก่อนเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น ผักบางส่วนที่เรามีนะคะ แล้วก็เราชอบแต่งด้วยพริกหวานค่ะ เดี๋ยวเราขอหั่น พริกหวานแต่ง ค่ะ ง่ายๆสไตล์เราค่ะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่ยางมะตูมนะคะ เดี๋ยวรอให้ปลารอบสองสุกดีแล้วเราจะไปผัดกระเทียมพริกไทยกันค่ะ อันนี้เป็นปลารอบสองที่เรา ทอดนะคะ เหลืองเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นแล้วก็ไปผัดกระเทียมพริกไทยกับรอบแรกที่มีค่ะ พร้อมเอาขึ้นแล้วค่ะ เหลืองดี ใช้ได้เลยค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมันนิดนึงค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรอบที่สามค่ะ รอบที่สามนี้จะเป็นครีบ เราคงไม่เอาไป ทอดด้วย อันนี้จะเป็นตัวครีบค่ะ กระเด็นมากๆเลยค่ะ เราคงเอาแค่สองรอบนะคะ ไปคั่วกระเทียมพริกไทยค่ะ อันนี้ปล่อยให้มันสุกไปค่ะ ค่ะ สรุปเราจะทำเป็นสองแบบนะคะ แบบแรกนี้จะเป็นแซลมอนทอดกรอบนะคะ ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากอะค่ะ นะคะ อันนี้เป็นทอดกรอบนะคะ กรอบมากๆค่ะ รสชาติดีมากๆเลยค่ะก็คือปลาแซลมอนชุบแป้งทอดของเรานะคะ อันนี้ เนี่ยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นสูตรคีโตนะคะ ค่ะ แซลมอนชุบแป้งทอดของเราเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทานคู่กับไข่ต้มยางมะตูม แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เป็นอะไรที่อร่อยมากๆเลยค่ะ กรอบมากๆค่ะ ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสูตรปลาแซลมอนทอดกระเทียมพริกไทยของเรานะคะ ก็คือนำแซลมอนชุบแป้งทอดทั้งหมดที่ทอดได้นะคะ มาลงทอด มาลงคั่วนะคะ ปรุงด้วยผงนะคะ ที่เราจะใส่ก็จะมี อุ้ยขอโทษค่ะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ ผงกระเทียมนะคะ ตามด้วยผงกระเทียม พริกไทย เป็นสูตรกระเทียมพริกไทยนะคะ ตามด้วยเกลือชมพูค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ค่ะ ตามด้วยกระเทียมเจียว กระเทียมเจียวที่เราใช้เราจะเป็นใช้กระเทียมเจียวที่สำเร็จรูปนะคะ ซื้อที่เขาเจียวมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไป แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ปลาแซลมอนชุบแป้งทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ ขอใส่พริกไทยอีกนิดนึง เราชอบพริกไทยเยอะๆค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาแซลมอนทอดกระเทียมพริกไทย เดี๋ยวไปจัดใส่จานกันค่ะค่ะ มาจัดใส่จานกันเลยค่ะ ปลาแซลมอนชุบแป้งทอด ทอด ชุบแป้งทอดกระเทียมพริกไทยของเรานะคะ เนี่ยค่ะ กระเทียมตุมๆเลยค่ะ ชิมแล้วค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ นี่เป็นเมนูคีโตอีกแล้วค่ะ เรา เราทานคีโตนะคะ เราก็จะทำแต่ เมนูคีโตทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ กระเทียมเจียวเยอะๆค่ะ ค่ะ ปลาแซลมอนชุบแป้งทอดกระเทียมพริกไทยของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เป็นอะไรที่ง่ายๆมากๆเลยค่ะ ก่อนจากกันฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ